เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม Girioni คนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องของคณะกรรมการแผนงานอะบิดอสให้ทุกคนฟังนะครับก่อนที่เราจะไปดูผมก็ฝากกดไลค์คนละไลค์แล้วก็กด sub กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับไป เรื่องจะเริ่มที่อารุณาได้ส่งจดหมายมาหาเรา เรื่องที่โรงเรียนอะบิดอสที่อยู่ใจกลางทะเลทรายของคิวโทส ทำให้เราต้องไปทางทะเลทรายเพื่อช่วยนักเรียนของอะบิดอส แต่แล้วก็เกิดเหตุ แต่แล้วเราก็ได้หลงขึ้นกลางทะเลทรายครับ แล้วก็ชิริโกะก็ได้มาเจอเราที่ กำลังสภาพล่อแร่ อืมใช่ถ้าคนดูอนิเมะเขาก็จะรู้ว่าเรา ล่อแร่ขนาดไหน และชิริโกะก็จะให้น้ำเราเสร็จแล้ว เราก็จะซ้อนท้าย ไม่ดิชิริโกะก็จะแบกเราไปที่โรงเรียนตัวอะบิดอส และนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเราได้เจอกับ นักเรียนในโรงเรียนอะบิดอสซึ่งนักเรียนในโรงเรียนอะบิดอสก็จะมีห้าคนได้แก่หนึ่ง โนโนมิเอ้ย โมโมอิเออสองโฮชิโนะสามเซริกะ สี่ไอเนะแล้วก็ห้าชิริโกะนะครับ แต่ว่าหลังจากแนะนำตัวกันเสร็จได้ไม่นาน ก็แก๊งหมวกกันน็อกก็ได้มาบุกตัวของโรงเรียนทำให้เราต้องเริ่มต่อสู้แล้วเราก็จบด้วยที่เราเป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วก็ผมจะขอข้ามไปนิดหน่อยแล้วกันเราจะไปตรงส่วนสำคัญกันหน่อยเลยก็คือ เราเนี่ยก็ได้แปลงร่างกลายเป็นโรคจิตนะครับ ตามติดชิริกะแล้วก็ได้ไปเจอว่าชิริกะเนี่ยทำงานอยู่ร้านราเมงจึงพาเพื่อนๆของชิริกะไปด้วย แล้วก็ตัว พอกินหลังจากกินราเมงกันเสร็จเนี่ย ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน ก็จะเหลือแค่ตัวของชิริกะ ซึ่งชิริกะระหว่างทางกลับบ้านชิริกะได้เจอกับ พวกแก๊งหมวกกันน็อกคันตะ และไอ้แก๊งพวกนั้นก็ลักพาตัวชิริกะไป ชิริกะไป ทีเนี้ยพอทุกคนออกตามหาชิริกะแล้วไม่เจอ แล้วตัวของเซนเซที่เป็นอาจารย์เนี่ยก็ได้ค้นพบว่าชิริกะอยู่บนรถตู้ ทำให้ตัวของอาจารย์เนี่ยต้อง แล้วก็เพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆดิแล้วก็นักเรียนคนอื่นเนี่ยต้องไปช่วยชิริกะ หลังจากช่วยชิริกะออกมาได้สำเร็จก็อ่า เราจะได้พบกับคณะกรรมการของไคเซอร์ ซึ่งยังไม่ใช่การพบปะระหว่างเซนเซกับ อ่าตัวของไคเซอร์นะ แต่จะเป็นการที่มันเป็น cutscene เหมือน cutscene โผล่มาเห็นเฉยๆเป็นเงาลางๆครับและตัวนั้นก็ และตัวของคณะกรรมการไคเซอร์เนี่ยก็จะบอกเรา ไม่ใช่บอกเรา ก็จะพูดว่า เรื่องของนักเรียนคงต้องให้นักเรียนจัดการซึ่งแล้วเขาก็ได้โทรไปหาหน่วยหน่วยหนึ่งซึ่งหน่วยนั้นก็คือหน่วยรับจ้างสารพัดหกแปดหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าหน่วยแจกกาวนั่นแหละครับ ซึ่งไอ้หน่วยรับจ้างสารพัดหกแปดเนี่ยมันเหมือนเป็นหน่วยที่ถังค่อนข้างแตกครับเพราะว่าตอนนั้นไป เอ้ยเพราะว่าหลังจากร้านเขาก็ไปร้านราเมงใช่ไหมที่เซริกะทำงานอยู่ แล้วก็สั่งราเมง ห้าร้อย ห้าร้อยหยวนถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาห้าร้อยผมขอใช้บาทแล้วกันนะ ราคาห้าร้อยบาทมา เพื่อที่จะกิน เอ๊ะราเมงห้าร้อยไม่ใช่เออเอามาผมขอใช้หน่วยบาทนะ แต่ว่าที่ได้มาเนี่ยคือมันมาเขามากันห้าคนเนาะ ก็จะมีเอ่อ ผมจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้ด้วยเอาเอาว่าข้ามไปก่อนเดี๋ยวมาเจาะลงลึกให้อีกทีครั้งหน้า เอาว่าหัวหน้าหน่วยของเขาคือฮารุแล้วกัน ซึ่งจำนวนราเมงที่ได้มาเนี่ยมันเยอะแบบ ล้นทะลักครับทำให้เข้าใจผิดว่าทางร้านทำผิด ร้านครับก็เลย แก้แบบตลกตลกไปว่า อืมก็ใส่เหมือนจะใส่เยอะไปนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกอืม แล้วเนี้ยฮารุก็ได้พบความจริงว่าเด็กที่ ตัวเองคุยด้วยเมื่อกี้ ก็คือโรงเรียนอาบิดอสซึ่งเป็น อ่า โรงเรียนที่พวกเขาต้องมาจำกัดไม่ใช่จำกัดกำจัด นักเรียนนั้น แล้วก็พอหลังเลิกงานไม่ใช่เลิกงานพอหลังกินอะไรแยกย้ายเสร็จพวกตัวชิริกะ แล้วก็เพื่อนๆ พร้อมกับเซนเซเนี่ย พอเรียนเสร็จ ก็แยกย้ายกันแต่ว่าตอนที่ออกมาจากโรงเรียนก็ หน่วยรับจ้างคลาสหกแปดก็ได้จ้างเอ่อพวกแก๊งเหมือน น่าจะแก๊งหมวกกันแก๊งอะไรอย่าง เนี่ยระหว่างต่อสู้มาต่อสู้มามันก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นนั่นก็คือเสียงกระดิ่งเลิกเรียนทำให้อีก ตัวแก๊งที่มา ช่วย หน่วยรับจ้างคลาสหกแปดสู้น่ะ มันบอกว่าโอเคหมดเวลาทำงานมาแล้วแล้วมันก็กลับบ้านไปดื้อๆเลย คุณไม่คือช็อตนั้นอะ ฮารุเหวอผมเหวอ เหวอหมดทุกคน แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ การถูกโจมตีที่โรงเรียน ตัวของอาอายาเนะก็ได้ สัมผัสได้ว่ามันมีบางอย่างแปลกๆก็เลย ไปดูดูพอดูไปดูมาเนี่ยอายาเนะก็ได้เจอว่า ไออุปกรณ์ที่หน่วยรับจ้างสปาหกแปดกับแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ย ใช้เนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่ ได้มาจากตลาดมืด ทำให้ <coughs> ขออภัยครับ ทำให้ ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าทั้งหมดที่อยู่ในอาบิดอสเนี่ย ก็มีอยู่กันอยู่ห้าคนนะถ้ารวมเซนเซด้วยก็เป็นหกคน ทำให้ทั้งหกคนเนี่ยไปยังตลาดมืด เนี่ยตอนไปตลาดมืดเราก็ได้เจอกับ อ๋อ เราก็ได้เจอกับอุบุมิ ถ้าผิดขอโทษด้วยนะครับ เราก็จะได้เจอกับอิบุมิซึ่งมาหาซื้อตุ๊กตารุ่น limited ในตลาดมืด ใช่ซึ่งอุบุมิกำลังอ่าเรียกว่าอะไรดี หนีจากแก๊งอันธพาลแล้วกันเรื่องนี้ หนีจากพวกมอนกีกี้ตัวประกอบข้างทาง เสร็จแล้วเราก็เลยได้เข้าไปช่วยอ่าอิบุมิใช่ป่ะมันชื่ออิบุมิ ใช่แหละขอเรียกนางอิบุมิอะตุ๊กตาเพโลเพโลอ่ะ เออ อย่างนี้ก็มีนะ ทีนี้หลังจากช่วยช่วยช่วยเสร็จ เราก็ขอผมขอตัดภาพไปที่หน่วยรับจ้างสารพัดหกแปดนิดนึงนะครับรับจ้างสารสารพัดหกแปดเนี่ยที่กำลังถังแตกอย่างใหญ่หลวงเนี่ย ก็ได้ไปอ่าเหมือนพยายามไปกู้เงินจากสินเชื่อไคเซอร์ ใช่ไคเซอร์ป่ะธนาคารถ้าจำไม่ผิด แต่ที่อาบิดอสติดไว้เออยังไม่ได้พูดใช่ไหมเหตุผลที่อาบิดอสเหลือนักเรียนเพียงแค่ห้าคน ก็เพราะว่าอ่าเขาติดหนี้มหาศาลมากถึงขั้น ใช้ประมาณสามร้อยเก้าปีอ่ะถึงจะหมดอืม แล้วเป็นหนี้ของสินเชื่อไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นไม่ใช่โรโบโตมี่คอร์ปอเรชั่นนะครับ อันนั้นมันอีกเกมนึง มามาต่อต่อ รับจ้างสภาทกแปดก็ได้ไปกู้เงินครับแต่ระหว่างนั้นก็ปรากฏว่า คือ ไอ้เจ้า อืมเรียกอะไร เชริกะใช่ปะ เออก่อนหน้านั้นเนี่ยเชริกะมันเสนอ เสนอวิธี ที่แบบจะหาแบบ เหมือนเรียกอะไรนะ หาตังค์ปะเออใช่หาตังค์น่าจะหาเงิน คือมันเหมือนคุยกันเรื่องว่าทำไงไม่ให้โรงเรียนโดนยุบอะไรประมาณนั้นครับ ทีนี้ตัวของโฮชิโนะก็เสนอที่กลายที่กลายเป็นมีมอนอินเทอร์เน็ตตอนนั้นเพิ่มจำนวนนักเรียน <laughs> แต่ตัวเชริกะเนี่ยเอาสุดครับตามสไตล์น้องโจรประจำของเรา น้องแกเสนอไม่ เขาอายุเยอะกว่าผมเลยครับ เอาว่าชิริโกะเสนอไปว่า ไปปล้นธนาคาร เป็นไงครับสุดยอดมาก เออเขาก็เลยไปปล้นธนาคารในตลาดมืดกันซึ่งจังหวะที่เข้าไปเนี่ย หน่วยรับจ้างสภาหกแปดกำลังที่หัวหน้าเป็นฮารุ ฮารุกำลังคิดเลยว่า ถ้าเราปล้นที่เนี่ยเราจะเอาเงินออกไปได้ไหมแต่ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ผู้คุมตลาดมืดเนี่ยโหดมากๆแน่ๆแต่เนี่ยพวกเชริกะตอนนั้น มันก็ไปปล้นตลาดมืดพอดีอ่ะแล้วตัวของหน่วยรับจ้างสภาหกแปดอ่ะก็แบบที่อยากเป็นวายร้ายอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบปลาบปลื้มมากแบบโอ้ สุดยอดไปเลย <laughs> แล้วแบบแล้วตัวของ แน่นอนครับว่าผู้คุมตลาดมืดก็ต้องมา พยายามอ่า หยุดพวก เด็กอบิดอส ใช่ปะมันชื่ออบิดอสเอออบิดอสเออ ผมขอโทษนะผมไม่คล่องอะไร ไว้แต่ว่าแน่นอน ไม่สำเร็จครับ อืมมีครูจากชชชาเต้ชาชาละ เออช่างเถอะเอาว่ามีเซนเซอยู่ทั้งคน อืมไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า เซนเซเขาเก่งอยู่แล้ว หลังจากที่ทุกคนออกมาได้เนี่ย เจ้าคือตอนแรกอ่ะมันไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้เข้าไปปล้นเออเออเอ้ยผมลืมโทษโทษโทษ ขอขอแก้นิดนึงครับเขาไม่ได้เข้าไปเพื่อปล้นเงินอยู่แล้วไอชิริโกะมันอยากเอาเงิน แต่เขาจะไปเอาดูเอกสารการเดินทาง ก็แหละเหมือน สงสัยว่าเงินเงินของอบิดอสเนี่ยถูกเอาไปทำอะไร ทีนี้คือไปปล้นเอกสารแต่ดันได้เงินมาด้วย ตอนแรกก็ทะเลาะกันแหละตอนออกมาทีนี้หน่วยรับจ้างสารพัดหกแปดเนี่ยก็มาถึงแล้วบอกว่า เป็นแบบ คุณเป็นไอดอลฉันเลย อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าภาคภูมิมากที่หนีออกจากตลาดมืดได้ด้วย แล้วแต่แล้วว่าไอ้พวกอบิดอสมันก็ชิงหนีไปเลยคือ คุยกันสักพักแหละแล้วก็ชิงหนีโดยทิ้งกระเป๋าเงินไว้ให้ ใช่ซึ่งไอ้กระเป๋าเงินในอนาคตมันจะมีบทซึ่งผมก็ไม่คิดมันว่ามันจะมีบท อ่าก็แปลกดีนิดนึง โอเค อ๋อใช่ผมจะได้ไหม จากธนาคารเนี่ยจากข้อมูลที่ได้มาจากตัวเหมือนเอกสารการเดินทางใบรายชื่ออืมที่เราได้มาเนี่ยมันก็ทำให้รู้ว่า เงินเราทั้งหมดเนี่ยมันที่ไปอยู่กับไคเซอร์คอร์รัปชันอ่ะถูกนำไปใช้อย่างผิดกฎหมายอ่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวของอ่าเรื่องอะไรนะ อ๋อเออฮารุ ก็รู้สึกผิดมากที่แบบอ่าเอาเงินมาจากพวกเด็กอบิดอสหลังจากที่ มันโดนคนในกลุ่มมันหลอกหลอกแกงเพราะว่าฮารุดูไม่ออกแต่ชาวบ้านเขาดูออกหมดอะเนาะ อย่างว่าเนาะฮารุ ใช่ฮารุน่ารักก็เพราะว่าฮารุคือฮารุ ใช่ฮารุก็คือฮารุ ฮารุเป็นสปีชีส์หนึ่งโอเคเข้าเรื่องต่อ อ่าฮารุก็เลยไปกินร้านราเมงครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีประเด็น แต่ในขณะเดียวกันโฮชิโนะก็ถูกชายลึกลับที่ชื่อว่าแบ็กสูทหรือไอสูทดำที่เราเรียกเรียกกันน่ะเชิญตัวไป พร้อมกับเสนอบางอย่างให้ แล้วก็ตอนในขณะเดียวกันที่พวกแก๊งหน่วยรับจ้างของรัฐหกแปดที่ฮารุเป็นผู้นำเนี่ย ไปกินราเมงเนี่ยเหมือนแบบ เขาเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่มีอะไร น่าจะไม่มีอะไรใช่ใช่ไม่มีอะไรหรอก ทีนี้ไอ้เจ้า คนในหน่วยอ่ะมันก็เผลอทำระเบิดดังโต๊ะระเบิดใช่แล้วร้านราเมงก็ระเบิดไปเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็แบบเด็กอบิดอสเหมือนจะได้ยินเสียงมันก็เลยตามมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับร้านราเมงของเขา ซึ่งทำให้พอไปถึงเนี่ยพวกคณะกรรมการแผนงานหรือว่าที่เซนเซอยู่เนี่ย ก็ไปด้วยแหละเหมือนไปเจอว่าไอ้พวกนี้มันระเบิดเล่นทำให้โกรธมากๆแล้วก็เริ่มเข้าต่อสู้กันทันทีแต่ต่อสู้ไปต่อสู้มา มันยังไม่ทันได้รู้ผลชนะแพ้ก็ หน่วยคณะกรรมการวินัยอ่ะของเกเฮน่าก็ได้มาเข้าร่วม โดยที่มีผู้นำ ชื่อว่าอะไรวะลืม โอ้ยลืมอีกแล้วไม่ได้เล่นนานบัวครับ คิดว่ามีผู้นำเข้ามาร่วมด้วยแล้วเขามา คือเขาไม่ใช่ผู้นำเขาไม่ใช่ฮินะ แต่คือก็เป็นไอ้พวกนั้นแหละมาเข้าร่วม แล้วก็ได้เกิดการต่อสู้อีกครั้งโดยครั้งนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างคณะกรรมการแผนงาน กับอ่า เดี๋ยวเลยนะ ขอกลับเกเฮน่าเออกับของเกเฮน่า สู้ไปสู้มา ปรากฏว่าเหตุผลที่ ตัวของเกเฮน่ามาครั้งนี้จริงๆอ่ะ ไม่ใช่อะไรครับคือเขาต้องการตัวของคุณครูหรือว่าเซนเซ นั่นทำให้นักเรียนพยายามปกป้องครูซึ่งการว่าครั้งนี้หน่วยรับจ้างสำนักหกแปดก็ไม่รู้ว่า ดีวันดีคือดีเมาอะไรสักอย่าง ก็มาช่วยเราเฉยเลย แล้วก็อยู่ดีฮีนะก็ปรากฏตัว ใช่แล้วก็มาบอกว่าให้ไปเขียนคำขอโทษซะตัวของอ่าอะไรนะ ตัวของไอ้เกเฮน่าที่มาอยู่ดีก็โผล่มาเพราะว่านี่มันการเป็นเพราะว่าบิดอสมันเป็นเขตปกครองตัวเองซึ่งการเข้ามาเนี้ยโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ผิด แล้วก็ไปต้องการจะชิงตัวอาจารย์เซนเซมาซึ่งก็มันไม่ได้มีผลดีอะไรอ่ะ อืม แล้วก็ในตอนที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง ที่อ่าฮีนะเนี่ย อ่า เหมือนมาคุยอะไรอย่างกับตัวของเซนเซอ่ะอยู่ดีโฮชิโนะที่หลังคุยกับคุยกับตัวของแบ็กสูทหรือสูทดำเสร็จแล้ว ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็มาคุยกับอะไรกับฮีนะนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะจากทั้งสองคนจะจากไปเผื่อคุณไม่รู้นะทั้งฮีนะแล้วก็โฮชิโนะเป็นหนึ่งใน เขามีแต่สี่จตุรเทพใช่ไหมอันนี้มันห้าจตุรเทพเว้ยเกมนี้ก็แปลกดีแปลกต่อ หลังจากจบเรื่องนั้นทุกคนก็กลับมาที่อาบิดอสซึ่งก็ได้อ่านเอกสารอะไรเหมือนที่ทางไคเซอร์ส่งมาให้มั้งไม่แน่ใจอะไร เออ ทีนี้เอกสารก็ระบุไว้ว่าเหมือนแบบพื้นที่ส่วนใหญ่ของ อาบิดอสเนี่ยเป็นของอ่าไคเซอร์ไปเอ้ยไม่ใช่อาบิดอสของ อะไรนะแป๊บนึง อ๋อเออเขตปกครองตัวเองส่วนใหญ่ของอาบิดอสเนี่ยโดนไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเอาไปแล้ว ใช่ ทีนี้มันเหมือนแบบเหมือนมีการทุจริตอะไรมั้งแล้วเซนเซก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ทะเลทรายอาบิดอสตามข้อถ้าเป็นตามที่ข้อมูลที่นะให้มานะ อืม และเซนเซกับทุกคนก็ได้เข้าไประหว่างนั้นก็เจอแบบศัตรูบ้างปะปลายปะปลายอะไรประมาณนี้เราก็ไปเจอกับฐานทัพหนึ่งคือฐานทัพคือ พี เอ็ม ซี อะไรอย่าง ซึ่งหลังจากเข้าไปในฐานทัพนั้นอ่ะ ทุกคนก็ถูกเหมือนแบบล้อมไว้แล้วก็ก็มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งไอ้ตอนเจอไอ้คนนี้ตอนแรก ผมไม่ถ่ายทุกคนผมเรียกไอ้ผมไม่ถ่ายผมเรียกมันว่าอะไร <laughs> คือผมเรียกเขาว่าลุงอ้วน <laughs> ไอ้นี่ผมไม่ได้บูลลี่นะแต่คือเขาเป็นคณะกรรมการไคเซอร์ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่แบบ ไคเซอร์คุยกับตัวของเซนเซนะ โอเค หลังจากนั้นตัวของอ่าไคเซอร์ที่คุยกับคุณครูเหมือนจะไปลงรอยอีท่าไหนก็ไม่รู้ก็เลยแบบปล่อยให้พวกเซนเซและบิดอสกลับมาได้ พอถึงกลับพอกลับมาเนี่ย โฮชิโนะก็ได้เล่าข้อเสนอของแบ็กสูทให้เซนเซฟังข้อเสนอคือ จะยกหนี้ทั้งหมดให้ หรือเอ๊ะไม่ใช่ทั้งหมดครึ่งหนึ่งถ้าโฮชิโนะยอมมาเข้าร่วมกับตัวของไคเซอร์และเซนเซก็เลยให้กำลังใจไปแต่ปรากฏว่าวันต่อมาเนี่ยโฮชิโนะเนี่ยก็ได้หายตัวไปเลยอืม โดยทิ้งไว้แค่จดหมายลาออก ซึ่งในจดหมายคือเขาจะเป็นเหมือนแบบอะไร ของ พี เอ็ม ซี อ่ะเออโฮชิโนะจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ พี เอ็ม ซี ซึ่งหลังจากเรื่องนั้นอ่ะ ทำให้อ่าอยู่ดีก็มีเหมือนแบบพวกไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นเนี่ย มาลุมล้อมเลยลุมล้อมอาบิดอสเต็มไปหมดเลยแล้วก็บอกแล้วแบบก็เลยการเกิดการต่อสู้ชุลมุนอะไรขึ้น ทีเนี้ยตัวของเหมือนแบบพวกเชริโกะก็เลยได้บอกว่านี่คุณกำลังทำผิดกฎอยู่นะเนี่ยว่าใครผิดกฎเพราะว่า มันไม่มีเหมือนแบบคณะกรรมการ กรรมฐานไม่มีแบบพวกประธานนักเรียนเหมือนแบบพวกหัว ถ้าเปรียบเทียบก็คงเป็นพวก เฮดวิงอะไรในเหมือนโรโบโตมี่อ่ะถ้าคุณรู้จักนะ อืม เหมือนแบบไม่มีหัวอยู่แล้วก็แบบ ก็ยึดได้เลยว่าแต่เนี่ยเขาสวนมาว่ายังมีคณะกรรมการแผนงานอยู่ ทีเนี้ยทุกคนก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ไม่ใช่ ทีนี้เซนเซก็เลยบอกว่า คณะกรรมการแผนงานอ่ะยังไม่ได้จดยอมโดนยอมรับว่าเป็นคณะหนึ่ง และทำให้แบบจริงๆสิ่งที่เขาจริงๆมันพยายามปกป้องคิวทอสอ่ะจริงๆมันคือสิ่งที่ผิดกฎหมายพูดง่ายคือไอ้พวกไคเซอร์มันเหลี่ยมเลย อ่าหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่เรื่องของบทซึ่งบทที่ผมจำชื่อได้แม่นสุดและชอบมากและการต่อสู้ของผู้ใหญ่ คือเนื้อหาเนี่ยผมจำอยู่ได้ไม่กี่บรรทัดแหละแต่จำได้ว่ามันมีคำหนึ่งว่า โฮชิโนะยังไม่ได้ลาออกเพราะว่าครูยังไม่ได้เซ็นใบลาออกให้โฮชิโนะ ทีนี้ตัวของแบ็กสูทคือมันเป็นเนื้อเรื่องที่แบ็กสูทเนี่ยจะมาคุยกับตัวของเซนเซที่ผมโคตรชอบเลยแบบเหลี่ยมชนเหลี่ยมอะว่าง่ายเออ ตัวของแบ็กสูทเนี่ยพยายามบอกว่าให้เซนเซล้มเลิกความพยายามที่จะช่วยโฮชิโนะมาซะแต่แน่นอนเซนเซไม่ยอมครับจะได้ยินกรานว่าจะช่วยโฮชิโนะออกมาให้ได้ ทีนี้ตัวเซนเซอ่ะก็เลยไปขอร้องกับสถาบันเกเฮน่า ซึ่งมันจะมีไอ้ <laughs> คนคนหนึ่งออกมาซึ่งซึ่งคนคนนั้นก็คืออิโรริผมขอเรียกนางอิโรริผมไม่รู้เรียกถูกเปล่าแต่ที่แน่คือ นางว่าถ้าอยากให้ช่วยก็ก้มเลียเท้าสิแน่นอนครับรอช้าอยู่ใหญ่ครับทำเลย <laughs> ทีเนี้ยหลังกำลังจะเอาปืนฟาดยิงเลยหน้าอาจารย์ใช่ไหม ตัวของฮินะก็มาแล้วบอกว่า พอแล้วฉันไม่เคยเห็นใครที่แบบ ฉันเห็นแต่แบบคนที่แบบยอมคุกเข่าเพื่อตัวเองแต่ไม่เคยเห็นใครเคยคุกเข่าเพื่อนักเรียนเลยไอ้ ไอ้เจ้าที่เราเลียเราเลียเท้าไปก็เลยบอกว่ามันไม่ได้คุกเข่ามันเลียเท้าหนู <laughs> แล้วก็ ขอความช่วยเหลืออะไรบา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 อะไรแล้วก็ตัวรับจ้างสารพัดตกแปดแหละก็ที่รู้สึกเสียใจกับการทำที่ตัวเองทำตอนนั้นเลยทิ้งเงินไว้ให้เจ้าของร้านราเมงไปเปิดแผงลอยอ่า แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมช่วยพวกอาบิดอสด้วย หลังจากนั้นตัวของเซนเซแล้วก็พวกเด็กอบิดอสก็ได้ย้อนกลับไป เพื่อที่จะไป อ่าเหมือนว่าปราบตัวไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นที่อยู่ใจกลางทะเลทรายนะ รอบนี้สู้ไปสู้มามันก็แน่นอนเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ มีพวกเกเฮน่ามาช่วยด้วยรอบนี้เพราะว่าเหมือนแบบขอไปแล้วแล้วก็ได้อธิบายถึงพฤติกรรมผิดกฎหมายของไคเซอร์อะไรให้เกเฮน่าฟัง ก็เลยทำให้โกชินะต้องเข้ามาจัดการด้วย ทีเนี้ย หลังจากนั้นอะฮารุมันก็อยากทำเท่บ้างก็เลยเข้ามาช่วยบ้างนางคิดในใจว่าเอ๊ะกูจะไหวเหรอวะ เท่านั้นแหละทุกคนก็เลยไปตามด้วยช่วย ทุกคนในอาบิดอสก็เลยไปช่วยโฮชิโนะได้สำเร็จ เออแล้วลุงโฮมก็ปลอดภัยสักที <laughs> หลังจากนั้นอ่าก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนแบบคณะกรรมการไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นโดนจับ ถ้าจำไม่ผิดนะจับ ไม่ไม่ใช่เขาไม่ได้จับหนีหนีหนีไปได้ ส่วน ตัวอาจารย์ก็เลยได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับชายใส่ชุดสูทสีดำซึ่งเขาบอกว่าไม่มีข้อมูลอยู่เลยของเกี่ยวกับชายคนนั้น ซึ่งคือพูดง่ายๆคือตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Black Suit Black Black Suit ซึ่งอนาคตมีแน่นอนครับผม แล้วก็อ่า จำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเออน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับอ๋อใช่มีอีกอย่างหนึ่ง คณะกรรมการแผนงานตอนนี้ได้ถูกบรรจุเข้าไปใน เป็นเหมือนแบบคณะกรรมการจริง ๆ แล้ว แปลว่าตอนนี้ต่อให้โฮชิโนะมาอยู่ ก็จะไม่โดนยุบแล้ว แต่ใครอยากจะให้ไม่นางไม่อยู่ อยู่ดีแล้ว เออ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าผมพูดอันนี้ไม่เก่ง เพราะว่าผมพยายามฝึกทำครั้งแรก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ